ทุเรียนอ่อนเจอแล้วไปไหน นี่ แต่ที่แน่ๆไม่ได้เอาไปประมูลแน่ <laughs> นั่นไม่ได้นั่นเป็นของกลางเนี่ยฮะแต่ถามว่าทุเรียนอ่อนเนี่ย ไปไหน ส่วนหนึ่ง ถ้าเกิดว่าตรวจไม่เจอล่ะเมื่อวานนี้เจ้าหน้าที่ไปตรวจเจอที่ล้งมีส่วนหนึ่งนะเป็นทุเรียนอ่อน ถ้าไม่เจอก็ส่งไปจีนสิครับ เพราะล้งก็เตรียมแพ็คใส่กล่องไปจีนแล้วแต่ถ้าเจอโดยเจ้าหน้าที่เจอโดยล้ง คนที่เอาทุเรียนมาส่งบอกว่าล้งก็ไม่รับ คนที่เอาทุเรียนมาขายมาแล้วก็เสียไปแล้ว ทำไง ไปขายร่มแดงครับ ทุเรียนอ่อนเนี่ยไปขายกิโลละ10 บาท ทุเรียนอ่อนไม่ได้หายไปไหนนะครับ ไม่ได้เจอแล้วล้งไม่รับซื้อแล้วไม่ได้ไปขุดหลุมฝังดินไปเผาทิ้ง เอาไปขายร่มแดงครับ ร่มแดงคือใครร่มแดงก็คือร้านขายทุเรียนที่อยู่ข้างทางสุขุมวิทนี่แหละฮะท่านผู้ชมตลอดแนวจันทบุรี ขายร่มแดง แล้วก็ถามว่าแล้วร่มแดงไปทำอะไร ไปขายทำทุเรียนกวน โลละ10 บาท ร่มแดงรับซื้อกิโลละ10 บาท แล้วถามว่า อย่างเมื่อวานเนี่ยเจอไป470กว่ากิโลถ้าเอาไปขายร่มแดง400กว่าโลถามว่าแล้ว เขาจะไปขายทำทุเรียนกวนทั้ง400กว่าโลหรือเปล่าหรือมันจะตีกลับหลุดกลับมาขายให้กับนักท่องเที่ยวบ้างหรือเปล่า เพราะงั้นทุเรียนอ่อนไม่ได้หายไปไหนครับ นี่ กลับมาที่ร่มแดงอ่ะ นี่อาจารย์สอบถามนะ คนที่เอาทุเรียนมาขายล้ง แล้วตรวจพบว่าเกือบ 10% เป็นทุเรียนอ่อน เขาบอกว่านี่เขาก็รู้กันอยู่แล้วในวงการตัดมันเจอได้ นะพอเจอล้งก็ไม่รับซื้อเราก็ไปขายร่มแดงเขารู้กันอยู่แล้วว่าไปขายร่มแดงกิโลละ10 บาท นี่ผมฟังมาจากหูเลย นี่ เพราะงั้นทุเรียนอ่อนไม่ได้หายไปไหน <laughs> เอาไปทำทุเรียนกวนเขาว่างั้นครับแล้วทุเรียนอ่อนคืออะไร เนี่ยเขาบอกทุเรียนอ่อนคือทุเรียนที่ตัดก่อนครบอายุเก็บเกี่ยว เพราะฉะนั้น หมายความว่าเจ้าของสวน ซึ่งเขารู้อยู่แล้วเนี่ยว่าดอกบานเมื่อไหร่ เขาจะต้องรู้อยู่แล้ว ว่าช่วงเวลาที่จะตัดแล้วทุเรียนไม่อ่อนเนี่ยคือช่วงไหนที่มาของปัญหาแต่ช่วงต้นเนี่ยช่วงเนี้ยกระดุมเนี่ยราคาจะดีเดี๋ยวถ้าช้ากว่านี้หน่อยผลผลิตเริ่มออกเยอะราคาจะตก เร่งตัด ถ้าเอาให้ชัวร์มันต้องตัดหลายครั้งเสียเวลาลูดไปเลย นี่คือปัญหา แล้วเมื่อวาน ไปคุยกับทางล้งเขาบอกบางครั้งมือตัดเนี่ยขาดประสบการณ์พอตัดหมดเลย บางลูกมันยังอ่อนเนี่ยขาดประสบการณ์แต่ จากการพูดคุย กับคนที่อยู่ในแวดวงทุเรียนเขาบอกว่า เหตุผลเนี่ยที่ล้งบอกเนี่ยจะน้อยส่วนใหญ่ เรื่องนี้เป็นหลักภาครัฐเขาก็เลยกำหนดมาเลยเปอร์เซ็นต์แป้งของแต่ละพันธุ์กระดุมเนี่ย เปอร์เซ็นต์แป้งต้องไม่ต่ำกว่า 27% ชะนีพวงมณี 30% หมอนทอง 32% ชาวสวนเองเนี่ยเจ้าของสวนทุเรียนเนี่ยเขามีวิธีการเบื้องต้น ถ้าเป็นพันกระดุม หลังจากดอกบานแล้ว นับไปเลย90วัน3เดือนตัดแก่แน่ นี่คือกระดุม ถ้าเป็นชะนีพวงมณีเนี่ยเขาบอกว่าประมาณ100วันพอดอกบานแล้วนับไปเลย100วันตัดแก่แน่ แต่ถ้าเป็นหมอนทองเนี่ยพอดอกบานใช้เวลา110ถึง120วัน ตัด รับรองทุเรียนแก่ได้ที่ แต่มันก็มีเกี่ยวเนื่องกับเรื่องแดดด้วยนะเรื่องฝนเรื่องของอายุ ของต้นทุเรียนด้วยแต่โดยเฉลี่ยมันจะอยู่ประมาณนี้เขามีการออกมาตรการของประกาศของจังหวัดจันทบุรีอยู่แล้ว เพื่อป้องกันปัญหาเขาเรียกว่าทุเรียนด้อยคุณภาพหรือทุเรียนอ่อน เขาจะกำหนดเลย กระดุม กำหนดวันเลยวันตัด ต้องหลัง20มีนาคมนี่เขาเอาค่าเฉลี่ยเลยว่า ดอกมันเริ่มบานก่อนหน้านี้มาแล้วนะประมาณ3เดือน20มีนาหลัง20มีนาเนี่ยตัดได้เลยชะนีกับพวงมณี ต้องหลัง10เมษายน กลางเดือนหน้า ส่วนหมอนทองนี่ต้องหลัง25เมษายนเห็นไหมฮะตัดได้ถ้าจะตัดก่อน วันที่เขากำหนดเมื่อสักครู่ ถ้าเป็นในส่วนเกษตรกรก็นำตัวอย่างคือทุเรียนเนี่ยในสวนเนี่ยมาเลยมาตรวจ ที่สำนักงานเกษตรแต่ถ้าเป็นล้ง นะครับอย่างเนี้ยช่วงนี้เขาบอกกำหนดวันตัดของกระดุมเนี่ยต้องหลัง20มีนาคมไปแล้วตอนนี้ตัดแล้ว ก็ต้องแจ้งเจ้าหน้าที่สพ6สำนักงานวิจัยและพัฒนาการเกษตรเขต6เข้าไปตรวจสอบถามว่าผู้ที่เข้าข่ายถูกดำเนินคดีเนี่ยมีใครบ้างมี3ส่วน ตอนนี้ เนี่ยเขาจะดูเรื่องของเจตนา และจะดำเนินคดี3ส่วนคือล้งมือตัดและเจ้าของสวน